Best Vines รวมฮิต7วิตอนที่2
หากคุณลืมร่มตอนฝนตกควรทำตามผม อย่างแรกคือเตรียมถุง แล้วก็นำเทปใสไปพันที่ถุง
อ้าวแม่งตายห่าไปแล้ว
และนี่คือความรู้สึกของคุณเวลาทำมือถือตก
ว่าไงเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยหน้าจอแตกปะวะ
พวกนายดูนี่สิ แต่อย่าเพิ่งดีใจไป
กูปวดหัวเลย
และนี่คือความรู้สึกของคนที่โดนกวนตอนกำลังเบื่อ
จะเอ๋
มันเป็นอะไรของมันวะ
และนี่ก็คือสิ่งที่มากับความเงียบ
เฮ้ยมีคนได้กินอะไรเปล่าวะ โอ้โหสัตว์กินอย่างงี้มึงขี้มาให้กูดมเหอะ
กูนอนดมแป๊บ
และนี่คือข้อพิสูจน์ว่ามุมกล้องมีผลต่อความสวย
โอ้โห น้องสาวสวยจังเลยมีแฟนยัง
พอเปลี่ยนมุมกล้อง
นี่มันตัวเฮียอะไรเนี่ย
และนี่คือสภาพของคนกลัวหมาเวลาไปเจอหมาบ้านเพื่อน
เปิดเลยกูเข้าไปแล้วนะ
และนี่คือเวลาที่คุณจะไปโรงเรียน โอ้ยโดดคาบแรกเลยไหมเนี่ย และนี่คือเวลาที่โรงเรียนเลิก
เฟซบุ๊กรอกูอยู่ที่บ้าน
และนี่ก็คือสิ่งบ่งชี้ว่าการกินคือโรคติดต่อ
โอ้ย เอ้ยกินมั้ง มันแย่งคาปากเลยเงียบ
และนี่ก็คือเวลาที่มีคนแอบตดในห้องเรียน
กินตดแล้วกินขี้วะเนี่ย
ทำไมกูต้องไปเรียนด้วยเนี่ย
เพราะว่าวันนี้มันคือวันจันทร์
และนี่ก็คือความเนียนของคนแอบหลับในห้องเรียนเอาทุกคนปรบมือครับ
มีอะไรกันกูตบมือด้วยเอาเนียนเนียนเนียนไม่ทันละ
และนี่ก็คือบทลงโทษของพวกอู้เวรตอนเย็น
เฮ้ยเช็คชื่อเช็คชื่อกลับบ้านมาแล้วครับครูรับแป๊บ
แม่งคิดได้ไงวะ และนี่ก็คือความแตกต่างระหว่างผู้ชายกับผู้หญิง
เอ๊ะ
และนี่ก็คือความเปรียบเทียบระหว่างของฟรีกับของไม่ฟรี
เฮ้ยเก่งไปกินข้าวปะ ไม่ไป กูเลี้ยง ต้องไปเลยแจ็คกระเพรา
โอ้ยกูเอามา ยุบยุบสิวะ
โอ้ยเมื่อย
โอ้ย
มันดีขึ้นจริงเหรอวะและนี่ก็คือเวลาที่คุณอยู่กับเพื่อนคุณก็จะยิ้มได้เสมอ
อาจจะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราอะ
ดูท่าแม่งตายดิ
และนี่คือความรู้สึกของคนที่ไม่ได้ไมค์ตอนไปร้องคาราโอเกะเฮ้ยเดี๋ยวกูขอก่อนถึงท่อนฮุกละ
เดี๋ยววันนี้พ่อพาไปซื้อของเล่นที่นี่นะ
โอเคเร่งอีกเร่งอีก
เพราะว่าของเล่นมันเล่นแล้วแหละ
และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเวลาที่โรงเรียนเลิกช้า
กลับมาแล้วครับ
หมดแรง เตียง เตียง และนี่ก็คือเวลาที่คุณคุยไลน์กับแฟนหรือเพื่อน
Let a nigga try me, try me.
เอากูปวดหัวเลย
I'ma get his whole motherfucking family.
เอ้ยกูฟังด้วยดิ
เอาไปเลยกำลังท่อนฮุกเลยเนี่ย มันฟังได้ยังไงวะ
ครับวันนี้เมนูอะไรครับ ผักบุ้งไฟแดงครับคุณชาคริตครับนี่มิสเตอร์หลุมครับผมผักบุ้งไฟแดงครับเชฟกระทะรั่วครับผม
และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณ เวลาที่คุณเปิดถุงขนมถุงใหญ่
เอาแดก
และนี่คือปัญหาส่วนใหญ่ของผู้หญิง
ชุดนี้สวย ชุดนี้ก็สวย ซื้อแม่งหมดเลย สุขใจสบายตูด
และเมื่อหลังซื้อไป1อาทิตย์
เสื้อพวกนี้มันเก่าไปหมดแล้ว
และนี่ก็คือคลิปที่ได้รางวัลออสการ์
เดี๋ยวผมรับเองครับ
เงียนเว้ยเงียน
หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อดูคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ กดข้างล่างนี้เลย